ดรหนิงผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจดูแลคุณเพื่อให้คุณมั่นใจว่าผิวของคุณจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม GigaBash นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเกมที่ให้เราได้ต่อสู้กับ เหล่าสัตว์ประหลาด หรือไม่ก็กับถ้าเรารับบทเป็นสัตว์ประหลาดเราก็สู้กับยอดมนุษย์นะครับ แต่ถ้าเรารับบทเป็นยอดมนุษย์ เราก็ต้องสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับเพื่อนๆ ผมเลือกในตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Destoroyah นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับ เป็น Easy Mode ก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่มันจะจับคู่ให้เรานะครับ เห็นไหมครับ นี่ Lake Lavina นะครับไซบีเรียนะเพื่อนๆ จะข้ามก็ได้นะครับ intro ตรงนี้นะครับ ดูมันใช้คล้ายๆกับดอกบัวที่ปีกมันอะ <laughs> ที่มือมันนะครับ บินลงมา นี่ เนี่ยเราต้องสู้กับมันนะครับ เนี่ยดูมันเดินหนีเรา อันนี้ผมเล่นกับ คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เล่นกับกลุ่มเพื่อนนะครับ เป็น AI นะ เป็นบอทนะครับเพื่อนๆ โอ้ย โอ้โห มันร้ายจริงๆเลยดูมัน แหมมันจะเคลี้ยงใส่ผม มันเอาก้อนอิฐมาเคลี้ยงใส่ ไป โดนไป โอ้ยโอ้ยโห น้ำแข็ง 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 ตกไปแล้วจะติดนะครับ ติดน้ำแข็งเพื่อนๆ ติดน้ำแข็ง เพราะว่ามันเป็น ทะเลสาบน้ำแข็งนะครับ ถ้าลงไปก็จะแข็งเป็นก้อนหินเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ต้องไล่มันลงไปให้ได้ โอ้ย โดน เนี่ยดูนี่น้ำแข็งเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวแปลงร่างได้นะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เฮ้ย เล่นโกงเลยทีนี้ เอาสิเพื่อน เอาสิ เอาสิ นั่นแหละ มา ยังจะขึ้นมาอีก เอาสิ เอาสิ มันเหลือน้อยแล้วนะครับ อีกนิดเดียว ชนะแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปด่านที่2ต่อนะครับ นี่เรา winner นะครับเพื่อนๆ P1 winner Destoroyah นะครับ โอเค นี่เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับอ้อคนนี้นะครับ เราสู้กับกิกาแมนเหรอ โอเค อันนี้ผมไม่เคยเห็นด่านนี้นะครับ ทำไมมันดูลึกลับซับซ้อนน่ากลัวจัง นี่เหมือนจะเป็นกิกาแมนเนาะ โอเค เรามาสู้กับเขานะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆเขาเป็นยอดมนุษย์นะ ไอ้มาดิมาเด้มาเซ่เพื่อนมา โอ้ยโดน ดูมันหลบดูมันหลบผม หลบไม่ได้หรอกเพื่อน นี่โดนไป โดนเขามหาการของเรา แหมมันบล็อกมันมีการบล็อกด้วย แอบบล็อกแอบบล็อก เอาไป ไป เมื่อไหร่จะได้กดแท็บโอ้ย จะแปลงร่างแล้ว แถบข้างล่างนี่คือแถบนะครับเห็นไหมครับมันเป็นแถบเหมือนเป็นพลังพิเศษนะครับเพื่อนๆให้เราแปลงร่างได้เป็นร่างยักษ์นะครับอุ้ยโดนเตะ นี่จะทุ่มนั้นใส่ผมเดี๋ยวเหอะ ร้ายเจ้า GigaBash นะครับเพื่อนๆ Giga แมน Giga แมน แปลงร่างได้แล้วเสร็จแน่นาย พลังโจมตีจะรุนแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ เขาก็แปลงร่างได้นะ Giga แมนนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าแถบเขายังไม่เต็มเหมือนเรานะครับ แถบบนนี้มันจะเป็นแถบพลังงานนะครับส่วนแถบข้างล่างก็ จะเป็นแถบพลังพิเศษนะครับเพื่อนแถบบนพลังชีวิต นี่เรา victory แล้วนะครับ นี่มันจะปลดล็อกให้นะเพื่อนปลดล็อกคล้ายๆกับเป็นสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูด่านต่อไป อ๋อเป็นเจ้าตัวตึกนะครับเพื่อนๆที่ไหนเหมือนฮาวายเลยฮะ โห ลงอย่างนี้เลยเหรอ พระเจ้า <laughs> นั่นมันเรือสำราญนะโอ้โห ทำลายเรือสำราญทั้งลำเลยเหรอทำลายได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูดิ โอ้ยเอา เดี๋ยวยังไงก็เละอยู่ดี อุ้ยได้จริงๆด้วยเรือสำราญหลุดไปทั้งลำเลย ยกเรือขึ้นมาฟาดได้นะเพื่อนๆ โอ้ยคนตายเยอะเลยอ่ะ เนี่ยเห็นศพคนไหมครับเพื่อน มานี่เลย มานี่เลยเจ้าตัวตึก มามามา มามามา มาซี่มาซี่ผมแปลงร่างได้แล้วนี่เจ้ายักษ์เป็นเจ้ายักษ์แล้วนะมามา แต่พลังงานด้านล่างมันเห็นไหมครับมันยังไม่เต็มนะเพื่อนของผมเต็มก่อนนะ นี่ป้องกันไว้หน่อย อีกทีเดียวมันก็ตุยแล้วครับ นี่ชนะแล้วโอเค โหเกิดเหมือนเฮอริเคนเลยอ่ะ ชนะแล้วนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวมาดูด่านต่อไปนะครับว่าเป็นตัวอะไรเราสู้กับใครอ๋อ เป็นต้นไม้นะเพื่อนๆ ที่นี่ที่ไหนอะ คล้ายๆเหมือนด่านเมื่อกี้เลยอะ เป็นพูดต้นไม้เหรอ ผมจำตัวละครได้จำได้ไม่หมดนะครับเพื่อนชื่อของตัวละคร โอ้ยพลังมันก็ร้ายอยู่นะครับเจ้าตัวนี้ เหมือนมันปักต้นไม้ได้อะ เออเอาสิ เอาสิเอาสิ เออเอา มาสิมามันปักต้นไม้ได้เพื่อนๆ โอ้ยผมแปลงร่างได้แล้วนี่กดแท็บนะครับมันจะแปลงร่าง ทีนี้พลังโจมตีก็จะเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆ อัดมันอย่างเดียวเลย โอ้ยมันบล็อกมันบล็อก บล็อกเหรอ เรียบร้อยนะครับ จบอย่างรวดเร็ว ไปด่านต่อไปเลยนะเพื่อน เป็นศัตรูตัวไหนเดี๋ยวมาดูกัน นี่เรียบร้อยนะ victory นะครับ โอ้โหเจ้าตัวนี้ดูหน้าตาน่ากลัวจัง <laughs> อุ้ยนิวยอร์กปะเนี่ยสวยมากเลยอะอ๋อไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นสะพานเหมือนที่นิวยอร์ก นี่มันเป็นเสา ของเหมือนสถานีโทรทัศน์นะเพื่อน ญี่ปุ่นนะครับ เอาสิใครเปิดก่อนนะมา เจ้านี่กำปั้นมันดูน่ากลัวนะครับ โอ้ป้องกันด้วยมีการบล็อกด้วย อ๋อเอาซิเอาซิเอาซิ เออเอาซิ powerful นะเออโจมตีโอ้ยผมแปลงร่างได้แล้วผมแปลงร่างก่อน พลังโจมตีรุนแรงขึ้นเลยเอาสิดูมันกระเด็นดิเพื่อนๆกระเด็นไปไกลเลยอะ มานี่เลยจะหนีไปไหน เออเอาซิเอาซิโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยอะ เหลือนิดเดียวนะครับเรียบร้อย ชนะแล้วโอเค โหดูคนวิ่งกันข้างล่างตกใจแตกตื่นกันหมดเลย เดสโตโลยานะครับเพื่อน นี่เราปลดล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็ปลดล็อกตัวละครนะครับ นี่ด่านต่อไป เป็นศาสตร์หิมะเหรอ โอ้สู้กันที่ลาวาพระเจ้า ไอพื้นที่ตรงนี้นี่คือถ้าตกลงไปลาวานี้ทำให้เราเลือดลดด้วยนะครับเพื่อน แต่มันเลือกสู้กันตรงนี้ทำไมเนี่ย เอามาสิมาเพื่อนมา เห็นไหมเลือดลดนะครับเห็นไหม ติดไฟด้วยนะเพื่อนเราอย่าให้มันขึ้นมา มา เอาตกไป นั่นแหละ เลือดลดนะครับ ขึ้นมาอีกก็ลงไปไม่ให้ขึ้นมา เลือดมันลดนะครับ <laughs> ติดไฟติดไฟ โอ้ยดูมันแช่อยู่นานเลยอ่ะโอ้ยมันเตะผมอ่ะ โอ้ยโดนเตะ เอาซิเอาซิ กระเด้งไปนู่นเลยมา ลงไปลาวาซะ อุ๊ยผมติดไฟ ลงไป อยากขึ้นมา ลงไป กดแท็บซะเลยแปลงร่างนะครับ มันเหลือนิดเดียวมันก็ตุยแล้วเพื่อน อีกทีเดียว เรียบร้อย ไปนู่นเลย <laughs> ชนะแล้วนะครับ โอเค Destroyer โอเค น่าจะเป็น Destroy เนาะ Destroyer อะไรประมาณนี้ ไหนดูคู่ต่อสู้คนต่อไปสิ ฮะ ตัวอะไรอ่ะทำไมดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้โหดูน่ากลัวจริงๆเพื่อนๆนี่ที่เหมืองขุดอะไรเนี่ย อุ้ยหน้าตามน่ากลัวมากเลยอ่ะเพื่อน นี่กับมังกรน่ะ มังกรนี่เหมือนผสมจิ้งเหลนเลยโอ้โห First Strike เลยอ่ะนี่ โอ้โห เอาสิ โอ้โห ไม่ต้องให้มันตั้งตัวนะครับอย่าให้มันตั้งตัวเพื่อนๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันจะร่วงลงไปแล้ว โอเค อ๋อขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมฮะ ขึ้นมาทำไมเพื่อนลงไปไอ้เจ้าจิ้งจก โอ้ย โอ้ยจับรถฟาดผมด้วยอ่ะ ไอ้เจ้านี่ เอาซิเอาซิแถบข้างล่างมันเริ่มเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็จะแปลงร่างเป็นยักษ์ได้เหมือนกัน ล่วงไปล่วงไป มันโดนดึงขึ้นมานะถ้ามันล่วงลงไปนะเพื่อนๆ เออนั่นแหละ ผมแปลงร่างได้แล้วผมแปลงก่อนแล้วกัน เออเอาสิ มันเหลือนิดเดียวนะครับ อย่าให้มันแปลงร่างได้เดี๋ยวเราจะตุย <laughs> เพราะมันแปลงร่างได้ตัวมันใหญ่มากเหมือนกันนะเพื่อน อันนี้เป็นเหมือนเป็นพลังพิเศษนะครับเมื่อกี้ที่ล่วงมาเป็นลูกแก้วนั้นคือ เป็นเหมือนเป็นตัวเร่งเพิ่มพลังนะครับเพื่อนๆให้เราสามารถแปลงร่างได้เร็วขึ้น มันเป็นลูกแก้วนะเราต้องทุบมันเยอะๆนะครับให้มันแตกแตกแล้วมันจะเป็นรูปตัว G ตัวเดียวนะทีนี้เราก็เก็บแล้วเราก็จะได้พลังพิเศษเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถึงขั้นแปลงร่างได้เลยอ่ะ มันเป็นหอยทากเหรอ นี่ชาวอินคาแน่เลยอ่ะ โอ้โหสวยมากเลยเมือง โอ้นี่เราต้องมาทำละโอ้โห โจมตีผมเดี๋ยวเถอะ หลบเข้าไปใน เปลือกหลบเข้าไปในเปลือก จะหลบทำไม หลบเข้าไปในเปลือก อุ๊ย โอ้ย ต้องใช้หางโจมตีเพิ่มช่วย หลบเข้าไปในเปลือกอีกอะ เอาซิเอาซิเอาซิ อุ้ยมันฟาดผม แท็บแท็บเอ้ยผมใกล้เต็มละนี่เต็มแล้ว เอาสิ ต้องรีบนะครับต้องรีบจัดการมัน โอ้ยกระเด็นไปนู่นเลยอะ ไปไหน ติดมุมติดมุม ไอ้ ต้องเอาให้ตุยเรียบร้อยนะครับ โหคนหนีกันใหญ่เลย โอเคชนะ เดี๋ยวดูศัตรูตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆศัตรูตัวต่อไปเป็นตัวไหนนะครับ เหมือนเจ้า Giga Machine เลยปะ Giga Mad อะ ไม่ใช่ Giga Man นะครับ เหมือนอะไรนะ Machine อะไรสักอย่างพระเจ้า ไอ้เจ้านี่เก่ง หู เริ่มแรกก็อย่างนี้เลยอะแปลงร่างเลยนะครับ หู สุดยอด อุ้ยผมดูดมันมา ดูดไอ้แถบนั้นมันมาเพื่อนๆผมแปลงร่างบ้างเอาสิ เอาสิเอาสิ ขี้โกงอะแปลงร่างก่อนตั้งแต่ตอนแรกเลยอะ เอาสิ โห เอาสิมา โอ้โหดาบมันยาวมากอะ ดาบมันยาวจริงๆอะ มันป้องกันมันป้องกัน เอาสิเอาสิมา โอ้โหดาบมันยาวจริงอะ ดูด ดูดมา แต่ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้แปลงร่างอีกรอบหนึ่งไหมเพื่อน ดูดมาดูดมา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เนี่ย GigaBash ลงมาแล้วนะเพื่อน เป็นลูกแก้วโอ้ยโอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้โห อุ้ยแปลงร่างก่อน ตัวมันใหญ่มากอ่ะ ทีนี้ตัวมันเล็กลงแล้ว เอาสิเอาสิ เอาสิ อุ้ย เหลือนิดเดียว เอาสิ ชนะจนได้ โอ้เกือบ เลือดเหลือน้อยแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเจ้าตัวนี้หางมันสามารถดูดพลังพิเศษของศัตรูมาได้นะครับ เพื่อนๆเห็นเนาะเมื่อกี้ดูดมาตุ๊ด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 แล้วก็แถบพลังผมนี้ด้านล่างอ่ะอันที่2อันล่างครับขึ้นอย่างรวดเร็วเลยเพื่อนเรียบร้อยนะครับจบแล้วเพื่อนๆ เนี่ยครับสำหรับการเอาชนะ1รอบนะครับ แต่นี่เป็นแบบ easy นะเพื่อน เราสามารถเลือกแบบเป็นอันไหนก็ได้นะครับ นี่ครับตัวละครมีเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ GigaBash นะครับเกมนี้เดี๋ยวยังไงก็ผมจะเล่นเป็นตัวอื่นให้อีกทีนึงอาจจะเล่นเป็นก็อดซิลล่าให้นะครับเพื่อน หรือตัวคิงกิโดล่าตัวนี้นะครับสุดโหดเลยอะ สุดโหดจริงๆตัวนี้นะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้ผมชอบนะกาโมล่าก็น่ารักดีนะครับดูมันเหมือนเป็นเต่าครึ่งเต่าครึ่งสัตว์ประหลาดนะเพื่อน อันนี้กุยรอนเหรอเนี่ยกับจิ้งจกเลยเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMoCh Channel นะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเกม GigaBash นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่าผมจะใช้ตัวละครตัวไหนในการสู้นะครับเพื่อนๆอันนี้เมกาก็อดซิลล่าโอ้โหน่ากลัวเป็นหุ่นยนต์นะครับเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ